ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ นิตยสาร Forbes Thailand
ท่านผู้ชมคะเราก็ได้พูดกันในเรื่องของการที่ส่งสินค้าออกไปค้าขายในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะในกลุ่มของ AEC เนี่ยค่ะเราก็มีบริษัทหนึ่งซึ่งก็มีวิสัยทัศน์ในการที่ได้ทำการค้าขายนะคะส่งสินค้าออกไปให้กับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมาเป็นเวลาประมาณสักสิบปีแล้วนะคะแล้วก็ที่น่าสนใจคือเป็นสินค้าที่ออกไปในแนวของญี่ปุ่นค่ะวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะคะก็คือคุณมารุตบุรณะเศรษฐกุลนะคะท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัดค่ะ
ครับ สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ในเรื่องของธุรกิจชาเขียวใช่ไหมคะเราเริ่มต้นมาจากตรงนั้นเนี่ยค่ะทางของเรามีการเติบโตอะไรยังไงบ้าง
ครับ ครับ สำหรับโออิชินะครับธุรกิจเราเริ่มจากจริงๆแรกเริ่มนะครับจากทางธุรกิจอาหารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็มีการทดลองให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ทดลองดื่มชิมชาเขียวนะครับ
อืม
จนเป็นที่นิยมนะครับ
ครับ
หลังนั้นก็ออกมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าพร้อมดื่มนะครับ ready to drink นะครับ
อืม
จากนั้นก็เติบโตเรื่อยมานะครับก็เป็นสินค้าที่เรียกว่ามีคุณภาพแล้วก็มีสัญลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดื่มจากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ยังคงถึงคุณภาพแล้วก็มาตรฐานที่ดีนะสำหรับคนไทยนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ ทางโออิชิเนี่ยก้าวไปอย่างไร แล้วตัดสินใจอย่างไรครับ ในเรื่องของการไปต่างประเทศครับ
ครับแรกเริ่มนะครับโออิชิออกสู่ตลาดต่างประเทศเนี่ยเราก็เริ่มจากประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
นะครับก็อยู่ใกล้ๆกับเรานะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
คือทาง ทางประเทศลาวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปที่เขมรต่อนะครับ
อืม
ด้วยด้วยความเป็นประเทศที่อยู่ติดกันนะครับการสื่อสารการรับฟังรับทราบต่างๆข้อมูลต่างๆก็ได้ใกล้ชิดกัน
ติดกันครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีการได้พูดคุยกับทาง ตัวแทนจำหน่ายของเราที่นู่นนะครับก็ก็รับสินค้าเราไปจัดจำหน่าย
อืม ครับ
ซึ่งก็เติบโตเป็นอย่างดีนะครับ ด้วยเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆเราก็จัดร่วมกันอะไรต่างๆร่วมกัน
ครับ
ก็เป็นที่ได้รับความนิยมนะครับจากนั้นก็มีประเทศอื่นๆตามมานะครับเราก็มองว่า
อืม ครับ
จากการที่มีการเปิดเสรีนะครับเรียกว่าภูมิภาคของเรานะครับ
ครับ อืม
ก็เริ่มขยับขยายไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านอีกเช่นกัน
ค่ะ
ก็ที่พม่านะครับประเทศ
อ๋อไปพม่า
เพราะนั้น
พม่า
ด้วย
ก็สปป
ครับ
อืมลาว
ลาวเสร็จ
ครับไปเขมรครับ
ไปเขมรแล้วก็ไป
อืม
กัมพูชา
พม่าไป
พม่าครับ
พม่า
พม่านานหรือยังคะ
พม่าไปได้สักช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะ
อืม
อ๋อ
ครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับก็หลังจากที่เห็นความชัดเจนของการที่ทางประเทศพม่าเขา
ค่ะ
ต้องการที่จะพัฒนาประเทศนะครับ
อืมได้ สองสามปีครับ
ค่ะ
เราก็เริ่มเข้าไปก็เป็นลักษณะเดียวกันที่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับเข้าไปดูแลการกระจายสินค้าของโออิชินะครับ
ครับ
หลังจากที่โออิชิเริ่มมองเห็นโอกาสทางธุรกิจในต่างประเทศจนเริ่มขยับขยายออกสู่ประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีโมเดลในการทำธุรกิจที่แตกต่างกันออกไป เราลองมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีโมเดลในการทำธุรกิจในต่างประเทศกันอย่างไรบ้าง และจะมีการจัดกลุ่มประเทศเพื่อนำแต่ละโมเดลไปใช้กันยังไง น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ
เราแบ่งลักษณะของการทำตลาดต่างประเทศเนี่ยนะครับมาเป็น
ครับ
สี่ รูปแบบตามลักษณะของประเทศที่เราจะไป
อืม ครับ
นะครับพม่าเขมรลาวเนี่ยนะครับเราเรียกว่าเป็น venture market
อืม Venture Market ครับ
นะครับนะครับ
Venture ค่ะ
อือฮึ
ก็คือประเทศที่มีโอกาสทางการเติบโตสูง
อืม
นะครับ
อืม
แต่ว่าในแง่ของโปรไฟล์หรือว่า geography อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับประชากรต่างๆก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกเยอะ
ครับ
นะแต่ว่าเราก็เริ่มเข้าไปทำดำเนินการในช่วงเรียกว่าช่วงแรกๆนะครับก็มีกลุ่มประเทศหนึ่งซึ่ง
ครับ
เรามีเรื่องของการกระจายสินค้าที่เรียกว่าชัดเจนนะครับเรียกว่ามีความแข็งแรงเราเรียกว่าเป็น major market ก็จะมี
อืม
ทางประเทศไทยของเรานี่เองนะครับ
ครับ
แล้วก็ทางมาเลเซียแล้วก็ที่สิงคโปร์
อืมมาเลเซียสิงคโปร์
อันนั้นคือ
สาเหตุครับอันนั้นคือ
อืม
ทำไมถามว่ามาเลเซียสิงคโปร์มีการกระจายสินค้าที่แข็งแรงนะครับก็เรียกว่า ทางกลุ่มบริษัทแม่ของเรานะครับคือทางไทยเบฟเวอเรจ
อ๋อ
จำกัดมหาชน
ครับ
คุณ
เนี่ยได้มีการทำเรื่องของการควบรวมกิจการต่างๆนะครับก็มีโอกาสได้เข้าไปร่วมมือกับทางด้านบริษัท
ค่ะ
เอฟ แอนด์ เอ็น ก็เป็นประเทศที่เรามองว่าเรามีความแข็งแรงในแง่ของโครงสร้างการจัดจำหน่าย
อือ
ค่ะ
นะก็คงจะไม่เป็นการยากจนเกินไปถ้ามีสินค้าในกลุ่มในเครือเนี่ยไปจัดจำหน่ายแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นประเทศที่เราเรียกว่าเป็น
อืม
Key Market นะครับคือประเทศที่มีโอกาสในการเติบโตสูง
ค่ะ
ประชากรมีจำนวนมากพอสมควร
ครับ
แล้วก็มีความต้องการในสินค้าที่เรามีการจัดจำหน่ายอยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ายังขาดในแง่ของโครงสร้างการจัดจำหน่าย
ค่ะ ค่ะ
อืมอือฮึ
นะครับก็จะเป็น ทางเวียดนามแล้วก็ทางอินโดนีเซีย
อ๋อเวียดนาม โอ้ อินโดนีเซียก็คนเยอะมากเลย
ครับ
อ่า
ครับใช่
ใช่ครับ
เรา
จริงๆยังมีประเทศเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นฟิลิปปินส์อย่างบรูไนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
อืม อืมครับ
เราเองก็ทำการศึกษาอยู่นะครับว่าจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มของตลาด
อืม
อันไหนแล้วสุดท้ายยังมีกลุ่มหนึ่งซึ่งเรียกว่าจริงๆควรจะมาจากเป็นกลุ่มแรกด้วยซ้ำเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า
อืม
trade market trading market
อืม Trading Market ครับ
นะครับครับ ก็คือก็มีความต้องการสินค้าเราแล้วก็เห็นว่า เขาอยากได้แล้วก็ส่งไปจัดจำหน่ายก็แค่ส่งไป
อืม ส่งไปครับ
นะครับอย่างเช่นตลาดในแถบยุโรปนะครับ
อ๋อส่งไปยุโรปเลยนะครับเนี่ยโออิชิครับ
นะครับนะครับมีประมาณ สิบสอง ประเทศนะครับตอนนี้ที่เราส่งออกไปนะครับ
สิบสองประเทศเลยครับ นี่รวมๆกันก็เกือบ ยี่สิบ แล้วครับ
ส่วนในยุคบุกเบิกตลาดต่างประเทศเมื่อราว สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ทางโออิชิก็ได้ใช้ Trading Market Model ในการเข้าไปทำตลาดในสปป.ลาว ผ่านเครือบริษัทสยามอินเตอร์กรุ๊ปหรือคุณสยามรามาสูตรที่แฟนรายการ AEC มีทางรวยของเราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ
แต่ถ้าเป็นประเภทที่เข้าปากคนนะครับสินค้าต้องดี
ค่ะ ถ้าเป็นดื่ม
สินค้าต้องดีนะฮะ ถ้าเข้าปากคนแล้วคนติดใจ แต่ถ้าสินค้าไม่ดีนะ marketing ทำยังไงเนี่ยเขาดื่มทีเดียวหรือดื่มไปครึ่งขวดก็วางทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการซื้อครั้งที่สอง ฮะของเรานี่
สำคัญที่รสชาติค่ะ
รสชาติดีมาก
เข้าปากแล้วอร่อย
นะฮะ และแบรนด์เราก็เป็นพรีเมียม ฮะโออิชิก็ทำตลาดดีมากฮะก็ส่งเสริมกัน ตอนนี้ถือว่ากิ่งทองกับใบหยกโออิชิกับสยาม
แต่เมื่อมีสินค้าในเครือมากขึ้นประกอบกับการแข่งขันที่สูงขึ้น โออิชิเองก็ได้หันมาให้ความสำคัญกับการพัฒนาการกระจายสินค้าสู่ต่างประเทศในรูปแบบที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ
หลายๆคนคงอยากจะรู้นะครับว่าเวลาบริษัทอยากจะไปเจาะตลาดเนี่ยตลาดใหม่ๆเนี่ย
ครับ
เริ่มยังไง
ก็เอ่อจริงๆหลักๆก็ก็มองว่าแบรนด์โออิชินะครับเราเป็นแบรนด์ที่เรียกว่ามีความเข้มแข็งแล้วก็มีความแข็งแรง เอ่อมันมีความต้องการ ตอบเข้ามานะครับหมายถึงว่ามีการส่งสัญญาณมาว่าประเทศเนี้ยมี
อืม
หมายถึงประเทศเพื่อนบ้านก็รู้จักเราอยู่แล้วใช่ไหมคะโดยเฉพาะอย่างสปปลาวเนี่ยเขา
ความต้องการในการบริโภค ใช่จากเราอยู่แล้วนะครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็ดูทีวีไทยอะไร
อืม
ใช่ครับ
ต่าง
อ๋อเขาบอกต้องการ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ๆค่ะ
อืม
ใช่ครับทีนี้เราก็เลยเข้าไปศึกษาก็พบว่าโอเคอาจจะมีทางเอ่อช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับในในแง่ของพื้นที่นั้นนะนะครับ
อืมหมายถึง local distributor
เอ่อใครเอง ใช่ครับอย่างต้องเรียนว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราเองมีสินค้าอยู่ไม่กี่ไม่เยอะขนาดนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับก็จะมีบาง
อ๋อครับ
flavor หรือบางรสชาติที่ตรงใจกับผู้บริโภคในประเทศนั้นๆเราก็อ่ะโอเคส่งออกไปจัดจำหน่ายแต่ช่วงหลังเนี่ยเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้น
อืม แล้วมัน อืม
ประเทศอย่างเช่นประเทศมาเลเซียหรือสิงคโปร์เนี่ยครับ
ครับ
ก็จะมีความต้องการที่แตกต่างออกไปนะครับเราก็มาศึกษาดูว่าในโอกาสของโออิชิเองที่ยังคงรักษาความเป็นญี่ปุ่นอยู่นะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังต้องตอบตอบโจทย์หรือตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในประเทศนั้นๆด้วย
และแพคเกจจิ้งอะคะเปลี่ยนไหมคะหรือว่าแพคเกจจิ้งเป็นอย่างนี้เลย
บางประเทศเปลี่ยนครับบางประเทศก็ยังคงแบบนี้ครับ
อืมอ๋อก็เปลี่ยนเปลี่ยนแพ็กเกจด้วยอืมแล้วเป็นประเทศเหล่านี้อะครับ
ครับครับ ครับ
มีคู่แข่งไหมครับน้ำดื่มโออิชิเนี่ยครับ
มีครับมีครับก็ทุกประเทศเนี่ยมีผู้ที่ทำเครื่องดื่มใกล้เคียงกับของทางโออิชิเราอยู่แล้วนะครับก็เราก็เรียกว่าถ้าเป็นตลาดที่เราเพิ่งเริ่มเข้าไปเนี่ยนะครับเราก็คงต้องหาวิธีการในแง่ของการเจาะเข้าไปในตลาดแต่ตลาดที่เรามีอย่างเช่นที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่าเรามีคงเรามีช่องทางจำหน่ายที่แข็งแรงเนี่ยครับเราก็เรียกว่ามั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะเข้าไปวางจำหน่ายได้ทันที
อืม อืม ครับ อืม อืม นั่นคือ Major Market
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็เรียกว่ามีมีมี choice ให้ผู้บริโภคเลือกแต่ว่าเนื่องจากกำลังซื้อหรืออะไรต่างๆเนี่ยอาจจะยังถึงจุดหนึ่งนะครับก็เรียกว่าถ้าสินค้าราคาสูงเกินไปอาจจะยังไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่
คือเราก็ต้องดูในด้านของรายได้ด้วยถูกไหมคะ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปครับเรามาฟังมุมมองอีกด้านหนึ่งครับก็คือมุมมองเรื่องของอาหารของโออิชิซึ่งก็น่าสนใจพอกันครับ
ค่ะแต่ก่อนที่จะไปในเรื่องอาหารนะคะพบสาระดีๆจากธนาคารกรุงเทพกันค่ะ
หากคุณผู้ชมได้เห็นแนวทางการทำธุรกิจของเครือโออิชิในสัปดาห์นี้แล้วเกิดปิ๊งไอเดียอยากส่งออกสินค้าไปทำตลาดในต่างประเทศบ้าง ธนาคารกรุงเทพนะครับก็พร้อมเป็นเพื่อนคู่คิดในธุรกิจส่งออกของท่าน ด้วยบริการแจ้งเตือนการเปิดเครดิต หรือ Advising Letter of Credit ในกรณีที่ได้มีการเปิดเครดิตที่ได้รับจากธนาคารของบริษัทคู่ค้า พร้อมทั้งจะมีการแจ้งให้ทราบทันที หลังจากการตรวจสอบ Letter of Credit เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเครือข่ายพันธมิตรทั่วโลกนะครับ ธนาคารกรุงเทพสามารถรับและตรวจสอบ Letter of Credit จากธนาคารหลายแห่งทั่วโลก เพิ่มความสะดวกในการทำธุรกิจการค้าระหว่างประเทศครับ